ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านเด้อจ้าเด้อแวบไปแวบมาซุมือเนาะท่านผู้ชม ทาง YouTube ทางเพจ ทางเฟซกลุ่มไลน์เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มีเครื่องเดียวแลก หมุนติวติวแล้วท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยบ่เว้าหลายดอกท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาสายตื่นสายนอนเด้อท่านผู้ชม เข้าไปทางเพจรู้สึกว่าเมื่อยกว่าเข้ามาใน YouTube เนาะจ้ะเนาะ ทางเพจไป กำลังตั้งใหม่อยู่เนาะจ้ะเนาะ หาหมู่หาผู้ติดตามนำแน่ เฮ็ดคลิปลงนำแน่เนาะจ้ะเนาะ เอาท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีวันที่9สิงหาคม 2566ทุกท่านเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่ๆผู้ติดตามทุกท่าน เนาะจ้าเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะจ้าเนาะเอาขอแสดงความ ดีใจกับ ทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อ เอาท่านผู้ชมหลายท่านเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางตัวเลข เด่น3และ4วิ่ง3รูด3เนาะจ้ะเนาะหลายท่าน ก็จะรู้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เด่นเจาะนั่นแอดมินก็มีเจาะเข่าเจาะหลุดคือกันเนาะจ้ะเด้อแต่ว่าจะหลุดน้อยมาก เมื่อวานนี้ ก็มาอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะวิ่งรูด3มาอยู่นั่น33เนาะจ้ะเนาะ33แต่ว่าคู่วินบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อคู่วินบ่เข้าสายวิ่งสายหลุด บ่ผิดหวังเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นมาสู่รอบเด้อจ้ะเด้อสำหรับ เลข ตารางเนี่ย ท่านผู้ชม เข้ามาแล้วแล้วฟังดีๆเด้อจ้ะเด้อ3รอบเน้นพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุด ท่านผู้ชม บ่แม่นว่าเลขในตารางเข้ารอบพิเศษแล้วไปต่อ ปกติ ได้แล้วก็ไปต่อ VIP บ่แม่นเด้อท่านผู้ชมแอดมินก็ยังบอกในคลิปอยู่ว่า ถ้าเลขในตารางเข้าแล้วคือหยุดเนาะจ้ะเนาะคือหยุดนะคะ บ่แม่นว่าได้แล้วไปอีกไปอีกบ่หยุดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแนวทางตัวเลขร่วม3รอบก็คือพิเศษปกติและ VIP ถ้าพิเศษบ่มาให้ทบทุนตามปกติถ้าปกติบ่มาก็คือทบทุนตาม VIP เด้อท่านผู้ชมจะได้กำไรและก็ได้ทุนคืนถ้าได้พิเศษก็คือได้แล้วก็คือหยุดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแนวทางตัวเลขบ่ได้มา3รอบปานนั้นถ้ามื้อใดมา3รอบก็คือฟุกแต่บ่ได้มาบ่อยเด้อจ้ะเด้อเด้งบนล่างก็มาบ่อยอยู่ถ้ามื้อใดเด้งบนเด้งล่างก็คือโชคดีไปเนาะจ้ะเนาะถ้าได้แล้วก็คือหยุดท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุดถ้าท่านผู้ชมจะไปต่อท่านผู้ชมก็ต้องหาแนวทางตัวเลขเก่งๆเจ๋งๆมาจับใส่กับเลขเด่นตารางแอดมินหนูน้อยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแนวทางแอดมินหนูน้อยนี่ให้ร่วมทั้ง3รอบบ่รู้ว่าสิมารอบไหนล่ะแต่ว่าถ้าเลขในตารางเขาแล้วก็คือท่านผู้ชมก็ต้องหยุดเด้อจ้าเด้อแอดมินวางเป็นเพียงแนวทางเด้อจ้าเด้อวางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนคุณท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินวางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแนวทางตารางนี่ก็คือว่าเน้นย้ำ15คู่วินเนาะจ้ะเนาะเน้นย้ำ15คู่วินไปกลับด้วยบนล่างได้กำไรแน่นอนไม่ขาดทุนเด้อจ้ะเด้อได้กำไรแน่นอนไม่ขาดทุนพี่ๆหลายท่านคุณแม่หลายท่านท่านเล่นเป็นท่านก็บอกอยู่ว่าไม่ขาดทุนนะคะไม่ขาดทุนเนาะจ้ะเนาะ15คู่วินนั่นจะพลาดน้อยมากเด้อจ้ะเด้อจะพลาดน้อยมากแล้วก็ไม่ต้องเลือกตัวเล่นตัวใดที่หนูน้อยเจาะให้ก็คือถ้าเฮาเล่น15คู่ตัวละ5บาทตัวเจาะเฮาก็ใส่ซะ10บาทเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตัวเจาะนั่นก็มีเขาแน่หลุดแน่แต่ว่าก็บ่การันตีว่าสิเข้าสู่มือคือกันเนาะจ้ะเนาะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยลาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำอย่าลืมกดติดตามไว้จังสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟันก็มีของส่งตลอดเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าสบู่นั่นของยังบ่ทันได้เข้าเด้อจ้ะเด้อครีมก็ยังอยู่ชุดเดียวสุดท้ายเพราะว่าหนูน้อยสั่งของเป็นล็อตเป็นล็อตเด้อจ้ะเด้อจะบ่มีแบบกาแฟเนาะจ้ะเนาะกาแฟยาสีฟันมีของส่งตลอดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหนูน้อยไปเอาน้ำพี่เพิ่นสต็อกของตลอดเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยไปได้สต็อกของเด้อจ้ะเด้อจะสั่งเป็นรอบเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ากาแฟนี่สิมีตลอดเลยเนาะจ้ะเนาะ กับยาสีฟัน สำหรับคุณแม่คุณพ่อท่านใดที่โทรเข้ามาสั่งกาแฟยาสีฟันแล้ว รอรับเด้อจ้าเด้อรอรับ โอนเงินมาแล้วรอรับได้เลย ได้ของแน่นอนนะจ๊ะเนาะได้ของแน่นอนแอดมินหนูน้อยจัดของให้ครบแน่นอนตรงตามปกสำหรับกาแฟเป็นกาแฟเขาชะงุมเพื่อสุขภาพแล้วก็โมโนบำรุงสายตาเพื่อสุขภาพ เด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากจะลองทาน กะ โทรเข้ามาสั่งได้เลยลองทานเบิง เป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากกะ ลองไปใส่เบิงนะจ๊ะเนาะลองเอาไปใช้ดูยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้บริษัทเดียวกันแบรนด์เดียวกันเด้อจ้าเด้อสำหรับกาแฟยาสีฟันไลกรุ๊ปสบู่นั้นก็ใส่ดีเด้อจ้าเด้อบ่มีคนสั่งแอดมินหนูน้อยเลยบ่เอามาแต่ว่าหนูน้อยสั่งใส่เองสบู่ล้างหน้า สบู่ทองคำ ล้างหน้านะท่านผู้ชม หน้าใสใสท่านผู้ชมหนูน้อยใส่หน้าขาว เป็นสบู่ล้างหน้าโดยเฉพาะเป็นสบู่ ทองคำอันที่แอดมินเคยเอามาใส่เคยเอามาขายแรกๆแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ มันแพงหรือว่าจังใดท่านผู้ชมช่วงหลังๆมานี่บ่มีคนสั่งหนูน้อยก็เลยบ่ได้เอามาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าท่านใดสั่งก็มีตลอด อันหนูน้อยบ่ได้เอามาไว้รีวิวเป็นสบู่ทองคำแหมท่านผู้ชมหนูน้อยก็ใส่อยู่หนูน้อยก็สั่งใส่อยู่ เป็นสบู่ล้างหน้ามันอ่อนโยนต่อผิวหน้าเฮาแหมท่านผู้ชมมันจะบ่กัดหน้าคือจังสบู่กุนตาเด้อท่านผู้ชมสบู่กุนตานั้นมันก็ขาวไวนะจ๊ะเนาะมันก็ขาวไว แต่ว่าสบู่ทองคำนี่มันจะเฮ็ดให้หน้าเฮาชุ่มชื้นเด้อท่านผู้ชมรูขุมขนกระชับหน้าขาวขึ้นเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยก็ถูอยู่ประจำเด้อท่านผู้ชม ใส่ไปใส่มาแล้วหน้านิ่งผิวหน้า ขาวสว่างใสขึ้นแหมท่านผู้ชม เป็นผิวดีๆขึ้นแหมท่านผู้ชม บ่แสบหน้าบ่กัดหน้าเด้อจ้าเด้อสบู่ก้อนนั้นมันจะตกก้อนละ240 บาทเด้อท่านผู้ชม240 บาท สำหรับท่านใดที่สนใจก็ อย่าลืม โทรเข้ามาสอบถามได้เนาะจ้ะเนาะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับเบอร์โทรสั่งของมีเบอร์เดียวแล้วจ้ะเด้อ0926325513หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยท่านใดที่บ่สะดวกโทรกับเมมเบอร์ทักไลน์ได้จ้ะเด้อ เบิ่งสินค้าได้นำเนาะจ้ะเนาะในไลน์ กับเบิ่งสินค้าได้นำ ในหน้าจอนี่ก็สินค้าตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมที่จะเอามารีวิวเนี่ย ตรงปกแน่นอนรอรับสินค้าได้เลยท่านใดที่โอนเงินมาแล้วบ่ต้องตกใจบ่ต้องกังวล นั่งชิลๆอยู่ที่บ้านรอรับสินค้า ได้เลยนะจ๊ะเนาะ เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้เป็นน้อยลาวเด้อจ้ะเด้อ นอยบวกลาวพัฒนาประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2566 นะคะ เลขจับวินนะคะ 781245 นะคะ เลขจับวินนะคะ เด่น 7 และ 8 วิ่ง 8 รูด 8 นะคะ 6 ชุดเด่น 24 74 81 82 84 และ 85 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนท่านผู้ชม พิจารณาดีๆก่อนเด้อจ้าเด้อ ได้แล้วให้หยุด ทุกครั้งที่เลขในตารางมา ได้แล้วก็คือหยุด เด้อจ้าเด้อ แคปหน้าจอจดเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ